เลิกเป็นคนที่ทุกคนชอบ ศิลปะของการพอใจตนเอง
ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทางอยู่อะ
เข้าใจเลย นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนของ People Pleaser เลย ให้ฉันอธิบายให้ฟังนะ การเป็นคนที่อยากให้ทุกคนชอบนั้น มันเกิดจากความกลัวการถูกปฏิเสธ หรือความกลัวความขัดแย้ง แต่ที่จริงแล้วมันทำให้เราสูญเสียตัวตนที่แท้จริงไป
แล้วทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ล่ะ มันมาจากไหน
สาเหตุหลักๆ มีหลายอย่าง อย่างแรก อาจมาจากการเลี้ยงดูในวัยเด็ก ถ้าเราถูกสอนให้เป็นเด็กดี โดยการเชื่อฟังทุกอย่าง ไม่แสดงความคิดเห็น หรือได้รับความรักเมื่อเราทำตามที่ผู้ใหญ่ต้องการเท่านั้น อีกสาเหตุคือ ความกลัวการถูกทอดทิ้ง เราคิดว่าถ้าเราไม่ทำให้คนอื่นพอใจ เขาจะไม่รักเรา หรือจะทิ้งเราไป
จริงด้วยอ่ะ ผมเคยรู้สึกแบบนั้น แล้วมันมีผลเสียอะไรบ้างล่ะ
ผลเสียเยอะมากเลย ขอยกตัวอย่างให้ฟังนะ ก่อนอื่น เสียตัวตน เราไม่รู้ว่าเราชอบอะไร ต้องการอะไรจริง ๆ เพราะเคยแต่ทำตามคนอื่น ความเครียดสะสม เพราะต้องกดอารมณ์ และความต้องการของตัวเองตลอดเวลา ความสัมพันธ์ที่ไม่แท้จริง คนอื่นไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา เขารู้จักแค่หน้ากากที่เราใส่ การถูกเอาเปรียบ เพราะคนอื่นรู้ว่าเราไม่กล้าปฏิเสธ
โอ้ย ฟังแล้วสะเทือนใจจริง ๆ แล้วเราจะเปลี่ยนตัวเองยังไงล่ะ
ดีที่คุณถามแบบนี้ การเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อน ขอแนะนำขั้นตอนให้นะ ขั้นที่ หนึ่ง รู้จักตัวเอง ลองถามตัวเองว่า ฉันชอบอะไรจริง ๆ ฉันเชื่อในอะไร ฉันต้องการอะไรจากชีวิต เขียนลงในสมุดบันทึก ทบทวนความรู้สึกของตัวเองทุกวัน ขั้นที่ สอง ฝึกพูดไม่ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น เพื่อนชวนไปดูหนังที่เราไม่อยากดู ลองปฏิเสธด้วยความสุภาพ ขอโทษนะ ครั้งนี้ไม่สะดวก
แต่ถ้าเราปฏิเสธแล้วคนอื่นไม่ชอบเราล่ะ
นี่แหละคือจุดสำคัญ คิดแบบนี้ดู คนที่รักเราจริง ๆ จะเข้าใจและเคารพในการเลือกของเรา แต่คนที่อยู่เพราะเราทำตามเขาเท่านั้น นั่นไม่ใช่ความรักที่แท้จริง ลองดูขั้นที่ สาม ตั้งขอบเขต boundaries กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน เช่น ฉันไม่ทำงานนอกเวลาในวันหยุด หรือฉันไม่ให้ยืมเงินเกินกำลัง และยึดมั่นในขอบเขตนั้น
ขั้นที่ สี่ หาคนที่เข้าใจเรา ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่ยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ใช่คนที่ต้องการให้เราเป็นแบบที่เขาอยาก ฟังดูดีนะ แต่จริง ๆ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เราเริ่มเปลี่ยนแล้ว
คำถามดีมาก มีสัญญาณที่บอกได้ว่าเราเริ่มเปลี่ยนแล้ว รู้สึกสบายใจมากขึ้น ไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงตลอดเวลา มีพลังงานมากขึ้น เพราะไม่ต้องเสียพลังไปกับแสดงหน้ากาก ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ แม้จะมีคนน้อยลง แต่คนที่อยู่คือคนที่รักเราจริง ๆ ความมั่นใจในตัวเอง กล้าแสดงความคิดเห็น กล้าต่อรองสิ่งที่ต้องการ
แล้วถ้าเราเปลี่ยนแล้ว คนรอบข้างไม่เคยชินไม่ยอมรับล่ะ
นี่เป็นเรื่องปกติมาก คนรอบข้างอาจแปลกใจหรือไม่พอใจตอนแรก เพราะเขาเคยชินที่เราเป็นคนดีที่ทำตามเขาเสมอ แต่จำไว้นะ การเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นเรื่องของการดูแลตัวเอง ให้เวลากับคนรอบข้าง คนที่รักเราจริง ๆ จะค่อยๆเข้าใจ ส่วนคนที่ไม่เข้าใจอาจไม่ใช่คนที่ควรอยู่ในชีวิตเรา
มีเทคนิคอะไรที่ช่วยให้เราฝึกได้ไหม
มีเยอะเลย ลองเทคนิคเหล่านี้ดู เทคนิคคิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนตอบตกลงทำอะไร ขอเวลาคิดก่อน ขอเวลาคิดก่อนนะ พรุ่งนี้ตอบได้ไหม ช่วยให้เราตอบรับแบบหุนหันพลันแลน เทคนิคการปฏิเสธกับเหตุผล ปฏิเสธพร้อมเหตุผลสั้นๆ แต่ไม่ต้องอธิบายยาวจนดูเหมือนแก้ตัว เช่น ขอโทษนะ ช่วงนี้มีภาระงานเยอะ เทคนิคการประนีประนอม แทนที่จะพูด ไม่หรือใช่ตรงๆ ลองเสนอทางเลือกอื่น เช่น ไปไม่ได้แต่ช่วยหาข้อมูลให้ได้
เยี่ยมมากครับ แล้วในระยะยาวเราจะรักษาสมดุลยังไงล่ะ
นี่คือศิลปะที่แท้จริง การพอใจตนเองไม่ได้หมายถึงเราจะเห็นแก่ตัวหรือไม่แคร์คนอื่นนะ หลักการสำคัญคือ ให้ความช่วยเหลือจากใจจริง ไม่ใช่จากความกลัว ลองทำสิ่งนี้ สร้างระบบการตัดสินใจ ถามตัวเองก่อนทำอะไร ฉันทำเพราะอยากทำ หรือเพราะกลัวคนอื่นไม่ชอบ ดูแลตัวเองก่อน เหมือนในเครื่องบิน ใส่หน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อน ถึงจะช่วยคนอื่นได้ ฝึกการรับฟังตัวเอง สังเกตความรู้สึก ความต้องการ อารมณ์ของตัวเอง
ขอบคุณมากครับ สรุปสั้นๆ ได้ไหมครับ ว่าข้อสำคัญคืออะไร
ได้เลย สรุปง่ายๆก็คือ จำไว้เสมอนะ คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบได้ และไม่จำเป็นต้องทำ เริ่มจากรู้จักตัวเอง ยอมรับตัวเอง รักตัวเอง เป้าหมายมีความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ใช่มีคนเยอะ แต่ไม่มีใครรู้จักเรา หลักการให้ความช่วยเหลือจากใจจริง ไม่ใช่จากความกลัว และที่สำคัญที่สุดคือ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา อดทนกับตัวเอง
เยี่ยมมากครับ ผมรู้สึกได้กำลังใจแล้ว ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ จำไว้นะ การเดินทางสู่การเป็นตัวของตัวเอง คือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะให้กับตัวเอง และเมื่อคุณมีความสุขกับตัวเอง คนที่ควรอยู่ในชีวิตคุณจะเข้ามาเอง การเป็นคนที่ทุกคนชอบอาจทำให้เรารู้สึกปลอดภัยชั่วคราว แต่การเป็นคนที่ตัวเองชอบ จะให้ความสุขที่ยั่งยืนค่ะ
ถ้าหากว่าคุณชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ